สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับ channel ของเราเหมือนเช่นเคยนะคะเลขเด็ด 100% นะคะ วันนี้ทางช่องก็มีแนวทางนะคะ ของงวดวันที่16กันยายนนะคะ หวยยายแลลอตเตอรี่แม่ทำเนียนและบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายในงวดที่แล้วนะคะ ทางช่องของเราก็ได้ลง เลขเด็ดนะคะหวยยายแลนะคะ ก็ได้เข้าไปนะคะ ก็มาตามต่อเลยนะคะงวดนี้วันที่16นะคะมาไวนะคะ เด่น3 1นะคะแบ่งปันฟรีเท่านั้นนะคะ ชุด2ตัวนะคะ13 17 19 56 57 15 73 35 16 63นะคะหวยไทยเลยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ ก็มาชมชุด3ตัวนะคะหวยยายแลนะคะหวยไทยเลย งวดวันที่16เดือน9เด่น3 1นะคะแบ่งปันฟรีเท่านั้นชุด3ตัว7 3 1 6 1 7 6 1 9 2 5 6 3 1 5 5 7 3 6 3 5 3 1 6ถ้าชอบก็บันทึกไว้เลยนะคะ กันลืมนะคะเพราะว่า ตัวเลขมาไวนะคะ ก็มาชมลอตเตอรี่แม่ทำเนียมนะคะในงวดวันที่16กันยายนนี้นะคะ สำหรับตัวเลข แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมก็เข้าไปที่89นะคะในงวดที่แล้วถ้าใครได้ชมคลิปนะคะก็ จะเห็นนะคะว่าทางช่องได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะคะท่านผู้ชม แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะในงวดวันที่16กันยายนนะคะ เลข 10 เลขเด็ดเลขดังนะคะ ชุด2ตัว28 13 59 12 26 24 89 27 25 75นะคะท่านผู้ชมเลขมงคลในหลวงรัชกาลที่10นะคะก็มี10 28 68 69 728 495นะคะท่านผู้ชม ก็บันทึกไว้เลยนะคะกันลืมนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ชุด2ตัว13 23 53 63 14 24 54 64นะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็หลุดไปนะคะก็ชมต่อตามต่อกันเลยนะคะใครที่ชอบบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ไม่แน่นะคะงวดนี้อาจจะทวงแชมป์นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ